เป่าให้ด้วยบอกเป่าจะได้สำเร็จ
วันนี้วันที่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พิธีพุทธาภิเษกรุ่นชนะจนนะครับ หลวงปู่รอดวัดกุดคูณ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทางไอ้โทรทัศน์ช่องห้านะครับ มาถ่ายทำนะครับ
เป่าให้ลูกได้ไหม แต่ไม่ต้องใกล้
เป่าไม่ได้ค่ะผู้หญิงต้องเคาะอย่างเดียว
คอได้ไหม
ชายใช่เคาะขอเคาะหนูเคาะแล้ว
อีหยัง อ๋อ
ผู้หญิงเคาะ
หลวงปู่วะ
ใช่ค่ะผู้ชายเป่าได้
พระเทวีคณะถ่ายรูปได้ไหมขอก็จะให้ปู่แกเคาะหัวให้
เออ
ถ้าอาจารย์สุริยันยังไม่มาใช่ไหม
โอ้ยแกมาสาย เสร็จพิธีแกค่อยมา
ปู่ลูกขอความเมตตาค่ะ ให้ปู่ สมมติแล้วก็เคาะหัวให้ลูกหน่อยเจ้าค่ะ
ช่องห้านะครับ สัมภาษณ์พระอาจารย์ชุมพรนะครับ ไอ้รายรายการอะไรครับ
นะ
รายการอะไรเนี่ย
อ๋อเด็ดข่าวยายเมียนช่องห้าค่ะ
อ๋อเด็ดข่าวเลยอันนี้ชื่ออะไรนะ
ยายเมียนค่ะ
ยายเมียนโอ้เด็ดข่าวช่องห้าไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์
เพียงเคาะหัวปู่ถือไม่ธรรมดานะ
ยายเมียนช่องห้านะครับ เด็ดข่าว มาทำ ถ่ายทอดนะครับ
แม่ไม่อยากโอ้โห สมัยไปกับปู่ศิลา
อืม ทีเดียวเลยไม่กันไม่สัมภาษณ์เลย ทีเดียวเลย
อะไรคะ ถ่ายรูปรวมรูป เตรียมเนี่ยจะได้ทานข้าว
ท่านผู้ชมเจ้าค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกรุ่นชนะจนของ หลวงพ่อหลวงพ่อรอดนะคะที่วัด กุดคูณนะคะวันนี้จะเห็นว่า เราได้เกจิอาจารย์ที่มีบารมีมาร่วมกันนะคะหลายจังหวัดด้วยกันนะคะที่มาร่วมวันนี้
ครับ
เรื่องในวัน
เจ้าภาพขออนุญาตถ่ายภาพ
เฉลิมพระชนมพรรษา เราได้สิ่งต่างๆเหล่านี้
รวมพระเกจินะครับปลุกเสกรุ่นชนะจน
ถ้า ผู้ใดได้รับ เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
วัดกุดคูณนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับขอจบคลิปสั้นไว้แค่นี้ก่อนครับ